นี่คือหนึ่งในข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเห็นเหล่าเทรดเดอร์เรียกมันว่าพังเละ เพราะท้ายที่สุดแล้วเราเห็นพวกเขาสูญเสียเงินเป็นร้อยๆ หรือไม่ก็เป็นพันดอลลาร์ในทุกวันเพราะเหตุนี้ และมันมีวิธีแก้ไขที่ง่ายๆ ขนาดนั้นเลยทีเดียว สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่า คุณเจอชาร์ตราคาที่มีการตั้งค่าที่ดู perfect ตามลักษณะทางเทคนิค คุณใช้เวลาเยอะมากในการตีเส้นแนวรับแนวต้าน ใช้เวลาค้นคว้าข้อมูลพื้นฐานของสินทรัพย์ตัวนั้น คุณมีแผนการเทรดเรียบร้อย ตั้งค่า Take Profit ที่แนวต้าน ตั้งค่า Stop Loss ที่แนวรับ คุณมีความสุขในการเข้าเทรด และพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวกำไร แต่ว่าทันใดนั้นเอง โอ้แม่เจ้า ราคาก็ดิ่งดิ่งดิ่งลงไปหาจุดที่คุณตั้ง Stop Loss แต่ด้วยความที่คุณใช้เวลามากมายในการวิเคราะห์กราฟราคาของคุณ คุณจึงแทบติดอยู่กับหุ้นตัวนั้น และแม้ว่าจะเห็นได้ชัดว่าแผนของคุณมันไม่ work คุณก็ตัดสินใจที่จะเพิกเฉยต่อความจริงทั้งหมด และหวังเพียงว่ามันจะเป็นไปตามแผนของคุณ คุณจึงตัดสินใจย้าย Stop Loss ไปที่แนวรับถัดไปและถัดไป มารู้ตัวอีกที คุณก็สูญเสียเงินจำนวนมาก วิธีแก้ไขง่ายๆ ก็คืออย่ายึดติดกับบทวิเคราะห์ของตัวเองมากเกินไป อย่าเลื่อน Stop Loss ของคุณ ยึดตามแผนเดิมของคุณ มันง่ายมากจริงๆ แต่ก็ต้องพูดย้ำกันอีกทีเลยนะ เรื่องนี้เนี่ย